ข้าวในหลวง ท่านปลูกไว้ในวัง อุตส่าห์ไปแย่งมาจากสนามหลวง ได้มาแต่เอี้ย เอา ฝนตกพ่องก่อ ก็ตกเหมือนกันนะ มี2 วันเนี่ยมันฮ้อนแต่ใดยังไงอยู่นะ
ยังกันน่ะกี้ก็หามาเอาอ่ะหมดละกะ
ข้าบ่ได้มาเอาบ่ได้บ่ได้เนอะแม่เลี้ยงข้าจะมีแหวนนี่แหมวง
50
อันอย่างการแม่เลี้ยงท้องต้อง2 สลึง
50
80
60
70 บาทเนาะแม่เลี้ยง
60 เอาไปก่อน ถ้าถึงเวลาแล้วบ่มาไทยคืนข้ายึดแน่ อ้าวไผ่เมียอย่างจะเอามาไว้เอามาเร็วๆจะรีบไป
ไอ้นี่ข้ามีของดีอย่าแบ่งให้ ข้าวในหลวงพันข้าวอ่ะท่านปลูกของท่านเองในวังปีนี้เพิ่งจะมาหว่านที่ท้องสนามหลวง พิธีแรกนาข้าไปแย่งกับเขามาหิมแต่ ได้มาแค่เนี้ย ข้าจะแบ่งให้เห็นแก่น้ำใจที่อ้ายให้ข้าอาศัยเกวียนมาตัวเอาไปเลย เอา
ฮื้อเม็ดเดียวกะ
นั่นดูกันอย่างกันนะ ได้ข่าวว่าไปกรุงเทพมากันหนันคำ แล้วนั่นอะไรอย่างนะ
เข้าในหลวงเพิ่นได้มาจัดนัก
บ่นักหรอก
เข้าในหลวงกันกะไหนขอดูหน่อย
ในหลวงเปิ้นปลูกในวัง
ขอข้าวสักเม็ดเถอะ2 เม็ดก็ได้เขาจะเอาไว้บูชา
แต่ก็ได้มาเมื่อกี้เม็ดหรอกไม่เลี้ยง
คือเตอจะเอาไว้ติดตัวเป็นมงคลน่ะใครก็จะซื้อนะ
ฮื้อไม่เลี้ยงไปเตอะคนหันกันอยู่
แม่นละคนบ้านเดียวกันน่ะ
จะไปบอกไผ่นะไม่เลี้ยงที่ข้าไปปลูกได้พันธุ์มันนักๆก่อนแล้วจะแบ่งให้ไผ่มันก็บ่มีปัญหานะไม่เลี้ยง
ยินดีเนอะติดขัดอะไรอย่างก็ไปหาที่ร้านนะกะปิน้ำป่าโยกยาอย่างก็มีทั้งนั้นน่ะจำเป็นไปหาเนอะ
บ่เป็นหยังไม่เลี้ยงยังบ่ติดขัดเด้อ ยินดีนะไอ้
เป็นหยัง
พ่อมาแล้ว ซื้อของเล่นมาหรือเปล่าพ่อ นึกว่าหลงกรุงเทพเดี๋ยวปิ๊กมาเห็นแล้ว
จะได้อ้ายม่วนก่อ
เมืองฟ้าเมืองสวรรค์นะเนาะแสงสี ข้าซื้อเสื้อมาฝาก แล้วก็ของไอ้นึงด้วยเอ้า น้องใจเองเสือกเกิดจ้าเลยพลอยเปลืองของเล่นข้าไปตัว
โอ้งามเว้ยตัวนี้ ติ๊บนี่เสื้อ
ไม่เห็นเดี๋ยวต้องซื้อมาฝากเลยอ้ายเปลืองสตางค์
ก็ช่วยเลี้ยงลูกให้ตั้งหลายวันแล้วหรอ
บ่เป็นหยังหรอกอ้ายบ้านใกล้เฮือนเคียง
เรื่องน้อยเดียวอ้ายก่อน
นี่เที่ยวเนี้ยข้าได้ของดีมาตัว จะแบ่งให้ ข้าวในหลวง ท่านปลูกไว้ในวัง อุตส่าห์ไปแย่งมาจากสนามหลวง ได้มาแต่เอี้ย เอา ปลูกไว้กลางนานั่นแหละดี จะได้เป็นมงคล เอาแหมเม็ด เอาไปแหมเม็ดนะ
ยินดีเนาะอ้าย วิเศษที่สุดเลย ยินดีอ้าย
บ่เป็นหยัง บ้านใกล้เฮือนเคียงกัน ไป ลูก เรากลับบ้านเราสักที
พ่อ ไอ้อางบอกว่าพ่อซื้อปืนฉีดน้ำมาฝาก
พ่อซื้อมาฝากทุกคนนั่นแหละ
ตุ๊กตาหนูละพ่อ
ไม่ต้องห่วง พ่อไม่ลืม